แอนดรูในปัจจุบันค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวทางด้านของแอนดรูใช้ชีวิตในปัจจุบันพร้อมกับเปิดใจเรื่องเป็นแพะนานกว่า สิบสอง ปี ล่าสุดซอบลงซูบลงมากๆ หลังจากตัดสินใจ แล้วก็หลังจากที่รับอิสรภาพ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเราได้รู้กันค่ะ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ทุกท่านต้องคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ กับล่าสุดนี้ได้รับอิสรภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แล้วก็เจ้าตัวเองได้ออกมาเปิดใจนะคะเล่าให้ฟังกันแล้วค่ะโดยเจ้าตัว ปัจจุบันอายุ สามสิบเจ็ด ปีกันแล้ว เรื่องราวนั้นเกิดขึ้นตอนที่เขาเองอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ ตอนนั้นเขาเปิดใจครั้งแรกในรอบ สิบ ปีหลังจากเจอมรสุมต่างๆในชีวิต ย้ายจากช่องน้อยสีไปอยู่กับทางช่องมากสีค่ะ เขาได้บอกว่ามันไม่ได้มีเหตุผลอะไร ตนไม่รู้สึกอยากจะย้ายด้วย เป็นนักแสดง เมื่อถึงจุดหนึ่งที่เราจะรู้สึกว่าอยากโตอยากเล่นอะไรท้าทาย ก็รู้จักกับผู้ใหญ่ในช่องมากสีมีโอกาสได้ไปลอง ตรงกับความต้องการของเขา ตอนนั้นเองก็มีเรื่องราวที่คนมุ่งไปประเด็นต่างๆ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องย้ายช่อง มีเหตุการณ์นี้ทำให้เขาโดนเรื่องใหม่ และเรื่องใหญ่เมื่อ สิบสอง ปีที่แล้ว และบอกว่าเป็นการกลั่นแกล้งก็ได้ และต้องบอกว่าผมไม่ใช่คนดี มันก็ต้องบอกว่าเจอกระแสอย่างมากมาย ยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับเขาด้วยล่ะค่ะ